สวัสดีครับ ผมช่องนายแมนโผเล็กน้อยนะครับ วันนี้ผมมีเมนูมานำเสนอครับ เป็นเมนูเกี่ยวกับของหวานนะครับ เรามีวัตถุดิบเป็นทุเรียนนะครับ วันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิป
เพื่อไม่พลาด
ต่อไปของทางช่องผมด้วยนะครับ วิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องปอกทุเรียนก่อนนะครับ
Oh my god.
No!
ครับเรามาเริ่มดูส่วนผสมกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเป็นทุเรียนนะครับเราจะใช้ประมาณสองถึงสามภูนะครับก็น้ำตาลทรายขาวครับเราจะใช้ประมาณสองร้อยกรัมนะครับ ก็เป็นเกลือนะครับผมเราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ก็เป็นกะทินะครับกะทิเราใช้สองกล่องนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวครับเราจะใช้ประมาณเจ็ดขีดนะครับเจ็ดร้อยกรัมนะครับ เรามาเริ่มวิธีการทำกันได้เลยครับ ครับเราจะมาเริ่มวิธีการเอาเม็ดทุเรียนนะครับออกจากเนื้อทุเรียนกันเลยนะครับผมเริ่มเลยนะครับ อันนี้ออกให้หมดเลยนะครับ เราจะใช้ประมาณสองถึงสามภูแค่นั้นนะคะอันนี้ก็แกะเม็ดทุเรียนออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาทำในส่วนของน้ำราดทุเรียนนะครับกะทินะครับผมครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เปิดแก๊สนะครับใช้ไฟอ่อนนะครับ จากนั้นเอากะทิใส่ลงไปเลยนะครับ ไฟอ่อนอันนี้ไฟแรงมากเลย คนนะครับให้น้ำตาลทรายนะครับเข้ากับเนื้อกะทิเหมือนเดิมนะครับให้ละลายเลยนะครับให้ละลายเข้ากันนะครับ
อันนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เนื้อจะได้ประมาณนี้นะคะ
เสร็จแล้วนะครับเมนูของเราครับข้าวมันทุเรียนนะครับเป็นยังไงบ้างครับง่ายมากเลยใช่ไหมครับอย่าลืมลองไปทำทานดูกันที่บ้านนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำอะไรต่อยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของทางผมต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้หอมมากเลยครับยังไงก็ขอตัวไปชิมก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ช่วงโฆษณาท้ายคลิป
สนับสนุนโดยพริกทอดตรานายแมน
ว้าไม่โดน คิดออกแล้ว พี่ทอดนายแมนดีกว่า อืม อร่อย
ช่วงเก็บตก พริกทอดตรานายแมน กระปุกละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ฟรีค่าขนส่ง โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม เจ็ด แปด สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด สั่งเลยอร่อยมากค่ะฝากติดตามช่องนายแมนโผล่เล็กน้อยทาง YouTube Channel กดถูกใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ